สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PrinYAH Channel นะครับ กับวิ่งหนีคนเหล็ก part ที่ 20 แล้วนะครับผม ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ frontline นะครับแนวรบแนวหน้าเลยนะครับ เรามากับจอห์นคอนเนอร์ครับผม เขาบอกว่าจอห์นคอนเนอร์เนี่ยคาดการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ เขารู้ว่าสกายเน็ตเนี่ยหลอกลวงพวกเรานะครับ แต่ว่าเขายังมีศรัทธาอยู่นะครับ ชื่อของคอนเนอร์เนี่ยมักจะตรงกับคำว่ามีความหวังเสมอ แล้วตอนนี้ผมก็รู้แล้วว่าทำไม ผมมีความเชื่อว่าเขาจะนำพาพวกเราทั้งหมดเนี่ยผ่านการต่อสู้ศึกครั้งสุดท้ายนี้ไปได้ครับผม โอเคครับ เราไปลุยกับศึกครั้งสุดท้ายกันครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดินอย่าเพิ่งเดิน อุ้ยกดผิด นี่ฮะ skill XP Max แล้วนะฮะ แต่ว่าผมเห็นว่ามันไอ skill ที่ให้อัพมันยังไม่เต็มเลยครับ เนี่ยมันมีเพิ่ม damage ระเบิดใช่ไหมแล้วมันมี craft แล้วก็เพิ่ม damage อีกรอบหนึ่งอะเนี่ยปุ๊บ เต็มแล้ว เรา craft อะไรไม่ได้แล้ว แล้วมัน max แล้วผมงงมากเลย หรือว่ามันจะมีเวลต่อไปอีก อันนี้ก็ไม่รู้ โอเคครับ
124 on their way to the Central Core.
เห็นว่าทีม 124 กำลังไป เซนคอร์นี่
Then we better get ready.
เพราะเขาน่าจะจัดการเรียบร้อยแล้วล่ะ ไปฮะคุยกับจอห์นคอนเนอร์เขาอยู่ที่ไหน นี่คือ ฐานทัพ
Take whatever you need, Sergeant.
เอาอะไรก็ได้ที่นายต้องการไป โอเค เขาให้เราเตรียมตัวนะครับเหี้ยของเยอะมาก pick lock เอาไปทำไม ไม่น่าจะมีเวลาให้เรา pick lock แล้วนะครับ เดี๋ยวเก็บของเก็บของ ให้หมดเลยเหรอ เดี๋ยว จริงไหมเนี่ย เป่าเต็ม <laughs> เป่าเต็ม อันนี้อารมณ์เหมือนพ่นไฟปะปืนเนี้ย สักครู่นะครับ ผมว่าเราเอาปืนเนี้ย drop item อ่ะ มีตัวขายปะโอ้โหพ่อค้าขายของเราก็ตายไปแล้วด้วย เอา drop ทิ้งแล้วกัน ไม่ใช้อะไรอันนี้ drop ทิ้งไป drop ทิ้ง drop ทิ้ง อันนี้เป็นสำรองเนาะ กระสุนแดงเป็นสำรอง รู้สึกว่าจะมีมาทำไม2กระบอก อ๋อ คนละแบบ อันนี้แบบมี scope อันนี้มีแล้วนี่ drop ทิ้ง drop ทิ้งไปนะครับ อันนี้ อยู่ถือไหนดีเนี่ยเลือกไม่ถูก เป็นอันนี้แล้วกันนะครับเพราะว่ามันมี เราใส่อัปเกรดไว้แล้วเนาะ โอ้โหโยนปืนทิ้งนี่เหรอ โอเคเก็บอันนี้มา กระสุนมีพันกว่านัดเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะหมดแต่ว่า ระเบิดเนี่ยสิไม่มีเลย ไม่มีระเบิดให้อย่างนี้ ไหววะนี่ มีระเบิดให้ไหมครับ ตรงนี้ นี่ไงระเบิดเข้าไปเอาได้ไหม ไม่ได้ โอเค ไปครับ
Sergeant Rivers, it's time.
ริเวอร์ ถึง เวลาแล้ว
I want you to take a team of my soldiers and fight your way to Skynet's defense grid.
ต้องการให้นายพา ทีมทหารเ ข้าไปต่อสู้กับแนวกำลังป้องกัน ของ Skynet
We have to destroy those turrets to get to the TDE, but don't worry.
เรา ต้องทำลายพวกมันเพื่อเข้าไปยึด TDE
We'll provide the support.
ไม่ต้องกังวลนะ ฉันจะคอย support นาย เอง
It's in your hands now, Rivers.
ทุกอย่างอยู่ในมือนายแล้ว
Follow me.
ริเวอร์ ตามฉันมา โอ้โห
Commander?
ท่านครับ
Commander.
ท่านครับ ทุกคนแบบ ทำความเคารพนะครับจอห์นคอนเนอร์นี่คือแบบ เป็นความหวังเดียวของมนุษยชาติเลยนะครับ อุ้ยเหมือนในหนังเลยอะฉากเนี้ย แบบ
It has to end.
ทุกอย่างต้องจบในคืนนี้ พื้นลงพื้น จ่าครับเรารอคำสั่งให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าอยู่ ยังไง ให้ผมวิ่งไปใช่ไหม วิ่งไปโดนระเบิดไม่เอานะ ตลกเลยนะ
The defense grid. I see it.
แนวป้องกันผมเห็นมาแล้ว ไหนวะ ไหนเพื่อนเราอะ อ๋อนี่ไงเพื่อนเรา ใคร ลุยเลยอะลุยเลยอะ ถ้าลุยเลยก็ดีก็ดีโอ้โห เออพังไปหนึ่งก่อนพังไปหนึ่งก่อน พังไปหนึ่งก่อน มองไม่ค่อยเห็นอะไรตอนนี้มองไม่ค่อยเห็นอะไร ล้มเฉย ล้มก็เปลี่ยนตัวแป๊บ คือถ้าโดนหัวเนี่ย มันจะติดขี้มันจะติดขี้ หมดยัง เยี่ยม ไปครับ มา ฮึกเหิมฮึกเหิมแล้วระวังอย่างเดียว rocket ระวังแค่ rocket แค่นั้นเลย เดี๋ยวโอ้โหหลบก่อน <laughs> แต่พวกเองยืนอยู่มันไม่ยิงพวกเองเลยเหรอวะ ไม่ตายด้วยอ่ะ เออ ตัวอะไรมาวะ Armor Spider เหรอ ระเบิดไปดิ อุ้ย มันเหมือนออกมาไม่สุด ไม่หมด โอ้ถอยถอยถอย ถอย ฮิวฮิวฮิว ฮิวก่อน มองไม่เห็นเลย ทำไมมันเปิด โอ้ย เออ โอ้โห เฮ้ย มันยิงแม่นยังครับ
Watch the flanks! Drones!
โด รน
There's more of them!
โดรนก็มา โดรนก็มา โอ้ย ยิงไม่โดนมัน ยิงไม่โดนสีแดงมัน เออ เออ
Commander, the first sector is secured.
ท่านครับ พื้นที่แรกปลอดภัยแล้ว เยี่ยมมาก
Preparing to send in the tank.
มุ่งหน้าต่อไป เรากำลังเตรียมแท้งไว้ให้ ให้ไวเลยครับท่าน อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
Watch out!
เฮ้ย
Zero in on that T-47!
T47 T47 เปิดกล่องก่อน <laughs> เปิดกล่องก่อน ป๊าด มี โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ยิงถังก่อน มีถังให้ยิงบอ มีให้ยิง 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 ผมก็ยิงดิครับ ขอไปเอากล่องนู้นก่อน เดี๋ยวกล่องตรงนู้นก่อน เฮ้ย มันจะไม่มี หัวรบนิวเคลียร์ให้เลยเหรอ จริงไหมเนี่ย เออ ล้มไปก่อนหนึ่งตัว ตัวที่สอง ตัวที่สอง ตัวที่สองล้มไปก่อน เออ จะเปิดไฟฉายทำไม เอาโดรนมา โดรนมา อุ้ย เดี๋ยว หวังว่ามึงจะไม่ทิ้ง rocket ลงมานะเพื่อน อย่าเพิ่งทิ้ง rocket ลงมานะเพื่อน เออ นั่นแหละ ต้องยิงตรงไหนถึง ยิงหน้ายิงหน้า ยิงหน้ายิงหน้ายิงหน้าแหกหมดอะเพื่อน อุ้ยอุ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เชี่ย
Push forward!
กดฮิวไปโดนปาระเบิด โอ้โหดีนะวิ่งหนีทัน เขาเรียกว่าโดนบ่อยจนประสาทไวนะครับ โอ้โหเยอะเยอะ ถอยก่อนถอยก่อน แถวนี้มีถังเหรอ เอ้ยอย่าเพิ่งบัง กำจัด โอ้ย ปืนร้อนปืนร้อน มีปะ มีปะ
Another sector cleared.
พื้นที่ เคลียร์
That's good to hear, Sergeant.
เยี่ยมมาก จ้า
The HK tank just went online.
HK Tank ออนไลน์แล้ว
You've got to keep going.
ไปต่อ ไปครับ
Ariel! Down it!
โอ้โห
Perfect timing!
สุดยอดใครอะครับใครช่วยเรา ไปดูได้ไหมเนี่ย อุ้ยเก็บของได้ด้วย โอ้โหหัวลบตอร์ปิโด ขอบคุณครับ มันเพื่อนไปไหนหมดแล้ววะ
T-47 ahead! Two of them!
โอ้
Sergeant, I got a visual on the defense grid turrets.
มาอีกแล้วเหรอ ไหนครับไหนครับ เราต้องโดของให้หมดก่อนครับ โอ้โหเฮียแม่งรัวมาก รัวมากรัวมากอย่างนี้ ไอ้น้องเอ้ย เอ้ย เล็งที่หัวเต็มๆใจเย็นอย่าเพิ่งโกรธ อย่าเพิ่งโกรธโอ้โห3ดอกก็ตายแล้วนี่หว่า ถ้า เล็งที่หัวแม่นๆน่ะ เล็งที่หัวแม่นๆอย่างเงี้ย อีกดอกนึงก็เละแล้วจ้า เละแล้วจ้า เปลี่ยนมาใช้ปืนนี้บ้าง มีที่เล็งมีที่เล็งให้มีที่เล็งให้สวยดีครับสวยดีครับ ปืนนี้ใช้กระสุนอะไรอ่ะ อุ้ยเดี๋ยวเยี่ยม
Commander, the defense grid is active. We can't go through.
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
No way, no how.
โอ๊ย ระบบป้องกัน ทำงานไปต่อไม่ได้
HK tank is on its way. Hold your position.
HK Tank กำลังไป ยึดตำแหน่งของคุณไว้
Ariel!
โอ้โหมาอีกแล้วเหรอ สอยให้เพื่อน
Sergeant, we need backup!
Hang in there!
เดี๋ยวสอยให้บอกเลย เอากระสุนหมด ศูนย์หมดศูนย์หมดแล้วไง ศูนย์หมดแล้วไงต่อ
Watch out for that defense grid.
Pull back! Pull back!
ถอยกลับถอยกลับ ล่วงไปดิ วู้ โอ้ยแหลกอุ้ยอุ้ย วัด เกิดที่ยังขึ้น โอ้ร้อย
The defense grid is smashed!
วู้แนวป้องกันโดนทุบแล้ว
Rivers,
ริเวอร์ สถานการณ์เป็นไงบ้าง
We breached the defense grid, Commander.
เรา
Good.
ถล่มมันได้แล้ว ครับเยี่ยม
That HK will accompany you.
เอเซแข้งกำลังไปหานาย
Remember, this is not over yet.
เดินหน้าต่อไป มันยังไม่จบหรอก ทุกคนครับท่านผู้ชม ผมกำลังหา ไอเศษเครื่องบินนั้นมันไปตกตรงไหนวะเมื่อกี้ จะเก็บหัวตอร์ปิโด ร่วงไหนวะ ช่างมัน ไปดีกว่า มีไหมไม่มีไป
Check your fire! That tank is ours!
อย่าเพิ่งยิง นั่นรถถังของเราไหน อันนี้ของเราปะเนี่ยเดี๋ยว พวกเราใช่ไหม ไม่ใช่พวกเรานี่ชิบหายเลยนะ <laughs> เดี๋ยว โอ้แล้วหัวรบตอร์ปิโดเราไม่มีแล้วว่ะ แต่มีกล่องให้อย่างนี้ ไม่มี โอ้โห ยิงมันเพื่อน ยิงมันเพื่อน ปาระเบิดไปแล้ว อุ้ยโอ้โห ไป เอ้ยโหมือชนไม้ด้วยอ่ะ เสียงดังพรุบเลยผมขอโทษด้วยแล้วกัน <laughs> เฮ้ย ยังมีมาอีกตัวอีกเนี่ย ปืนกระบอกเดียวก็เอาอยู่โธ่
Push forward!
ไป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  เก็บของก่อน อุ้ยโอ้ย <laughs> ว่าจะกลับไปเอาของไม่ได้แล้วฮะ
Rivers,
ริเวอร์
I just received intel from 124.
ฉันไม่ได้ข้อมูลจากทีม 124 มา
They've located the central core.
พวกเขาได้ตำแหน่ง ของ
It was at the coordinates you gave.
Central Core จากที่นายให้มาแล้ว
They'll strike soon.
พวกเขากำลังจะโจมตีเดี๋ยวนี้เลย
Continue with the offensive.
มุ่งหน้าต่อไป ปึ๊บ โอ้โหแม่งอุ้ย โอ้ย โหเดี๋ยว ทำไมเรานำมาคนเดียวอย่างเงี้ย ข้างหลังก็ดันมา เออนี่แทงผมช่วยไว้หมดอะ มีเปล่ามีเปล่า มีก็เปล่า ยังมีอีกเหรอ โอ้ยเพื่อน position นายไม่ดีเลยนะเพื่อน โอ้ย ดูก่อน ดูก่อนส่องแล้วยิง ส่องแล้วยิง ไม่เห็น ไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นอะไร ล้มไปแล้วตายไปแล้ว ตัวนี้ตัวนี้ เออ วิทย์มันปืนมันแรงวะ ยังเหลือเออ เรียบร้อยปะ เคลียร์ยังเพื่อน อันนี้มีกล่องไหม ไม่น่าจะมี ไม่หมดอีกเหรอ เอาไอ้หนุ่ม
Rivers, we've just got a reading that Skynet's trying to activate the time displacement equipment.
ริเวอร์ พวกสกายเน็ตมันจะ เปิดเครื่อง TDE แล้ว
They know they're going to lose this war.
มันรู้ ว่ามันจะแพ้สงคราม
You need to hurry.
นายต้องทำให้ นายต้องรีบแล้ว
Everyone, on me!
ทุกคน ตามฉันมา สั่งตามมาอีกแล้วแต่ว่าวิ่งตามเขาตลอด รอด้วย โอ้โห กระดูกมนุษย์มาจากไหนหมดวะเนี่ย
This is it!
นี่แหละ
That's the lab they keep the time displacement thing!
แลบที่พวกมันเก็บเครื่อง TDE ไว้
Spread out!
จ่ายกำลังไป อุ้ยแทงเจอแทงครับ แทงเจอแทง โอ้ย โอ้หัวลบตอร์ปิโดเรา ไม่มีเลยเว้ย ปาระเบิดหน่อยเว้ย โอ้ยตาย ระเบิดไป อีกนิดนึงระเบิดไป2ตัว เออมันไม่มีถังให้ยิงเลยครับ เรียบร้อยเปล่าเรียบร้อยเปล่า มีลูกน้องมาอีกวะเนี่ย มีลูกน้องมาอีกวะเนี่ยลูกน้อง
TDE just went online. I repeat, TDE just went online.
อะไรบินอยู่อะ TDE ออนไลน์แล้ว
Rivers, there's no stopping now.
ริเวอร์ ห้ามหยุด ไม่แล้วเดี๋ยว คือจะบอกว่า ไปไหนแล้ว มึงยิงเพื่อนกูเหรอเออ
Silverfish, take cover!
It's happening.
Silverfish Silverfish
Skynet's starting to send Terminators back.
Suppressive fire!
The first Terminator just went through.
Silverfish มา Silver โอ้ย กิ้งไปไหนอะ ดีนะมันไม่เห็นเรา แล้วเมื่อกี้พวกมันส่ง Terminator กลับไปแล้วครับผมโอ้โหไม่ทันใครอยากรู้ก็ไปตามดูภาคหนึ่งครับ แต่ตอนนี้
Another one!
ไม่เจอใครเลย
We're almost there!
เออ หมดยังฮะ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  กำลังออกมาเรื่อยๆครับ ไม่แล้วคือมึงไม่มีอะไรให้กูเลยเนี่ย อุ้ยเหมือนมันชาร์จอะไร
The third Terminator has been sent.
ที่เข้าฮิตแบบ
I repeat,
พับพับ พับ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 
the third Terminator has been sent.
โอ้โหตัวที่3โดนส่งไปแล้ว โอ้ยโอ้ย โอ้ย
Rockets!
ยิงเพื่อนกูอะ
Heading this way!
ล็อกเก็ตอีกแล้วเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ เฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอเสียเปรียบอีกแล้วเหรอ เพื่อน โอ้ ตบกูวิ่งเลยเนี่ย โอ้โห ไหวบอนี่ เพื่อน เดี๋ยว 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 เฮ้ย เรียบร้อย นึกว่าจะแพ้ โหล่วงมาเพียบไอตัวบินนี่ไงยาน ปุ้มโอ้โห ดีนะไม่โดนหน้า ไอ้นี่ก็ดวงดีห้อยพระอะไรเนี่ย ผมนี่ต้องดูดเป๊ปซี่เลยครับ ชื่นใจจริงๆเลย สงคราม อีกดอก
Commander, what's going on?
ท่านครับเกิดอะไรขึ้น
The 124 destroyed the central core and stopped Skynet.
ทีม 124 ทำลาย Central Core แล้วก็หยุดสกายเน็ตได้แล้ว
So is the war over?
สงครามจบแล้วเหรอครับ
For some of us, yes.
สำหรับพวก เราบางคนอ่ะใช่แต่ก่อนที่พวกเราจะทำลายพวกมันเนี่ย
But just before we destroyed the core,
สกายเน็ต ส่ง Terminator 3 คนกลับไปเนี่
Skynet managed to send 3 Terminators back in time.
ย สิ่งเดียวที่พวก เราคิดได้ใน
The only thing in our power now is to send the Protectors to meet them.
ตอนนี้ก็คือ เราต้อง ส่ง
Protectors?
ผู้ปกป้องกลับไป ผู้ปกป้องนั่น เหรอ
The ones that will assure the safety of the people marked for termination.
ผู้พิทักษ์ด้วย คนที่จะทำให้คนที่ตกเป็นเป้าของ Terminator ปลอดภัย
The first Protector has to be Sergeant Kyle Reese.
คนแรกก็คือ จ่าไคลิส
He'll go after the T-800 that's targeting my mother as we speak.
เขาจะ ไป ช่วยแม่ของผม
By killing her,
จากการกำจัด T800
Skynet will try to erase me from every existence.
T800 มันจะฆ่าแม่ผมมันจะ ลบผมออกจากประวัติศาสตร์
The second one will seek to destroy the T-1000.
คนที่2ไปทำลาย T1000 T1000 เหรอ
T-1000? A Terminator made of mimetic polyalloy,
Terminator มันจะ
sent back to kill me as a child.
กลับไปฆ่าผม
A single prototype created by Skynet.
ตอนที่ผมยังเป็นเด็ก ต้นแบบตัวแรกมา จาก Skynet นั่นแหละ
It's too powerful for a single human being.
แต่ว่าตัวนี้มันมีพละ กำลังมากเกินไปสำหรับมนุษย์
That's why we'll have to send a Terminator of our own.
เรา เลยต้องส่ง Terminator ของเรากลับไป
Do you have that CPU that Mac reprogrammed?
คุณมี CPU ที่มาร์ครีโปรแกรมไว้ใช่ไหม
I do.
แม่นละครับ
You want to send a Terminator to protect your younger self?
คุณ จะส่ง Terminator กลับไปเพื่อปกป้องตัวคุณ
Won't you be afraid?
ตอนเป็นเด็กเหรอ คุณไม่กลัวเหรอ
I will be. Then,
กลัวสิ
there's the matter of the infiltrator that was sent after you.
อ๋อยังมีอีกเรื่องนึง เรื่องหุ่นที่ส่งไปหลังจาก
The war can end for you right now, but the question is,
นายอะ นายอยากจะจบสงคราม ตอนนี้เลยก็ได้นะ
are you willing to sacrifice your future to protect your past?
แต่คำถามก็คือ นายอยากจะ เสียสละ อนาคตของนายตอนนี้เพื่อ
By being here,
ปกป้อง อดีตของนายหรือเปล่า
you've already proven that this is not beyond your capabilities.
และนายก็ได้พิสูจน์แล้วว่า มันไม่เกินความสามารถของนายเลย
I'll leave the decision up to you.
ฉันจะให้นาย ตัดสินใจ
Will I be able to fix my past mistakes?
ผมกลับไปแก้ไขความผิดพลาดได้ด้วยเหรอ
I always believe that the future's not set.
ฉันเชื่อ เสมอว่า อนาคต ไม่ได้ถูกกำหนด
There's no fate but what we make for ourselves.
ไว้ ไม่มีคำว่าโชคชะตา
You do have the power to change it and protect the ones you care about.
มีแต่สิ่งที่เราจะทำขึ้นมา นายมีพลัง พอที่จะเปลี่ยนมัน และปกป้องคนที่นายรัก
So,
ดังนั้น
what will it be then?
นายจะทำหรือไม่ ถ้าเรากลับไป มันก็จะเป็นลูปป่ะครับ ถ้าเราไม่ไปอ่ะ เอาไป ก็ได้อ่ะ
I'll do it.
ผมจะทำ ผมจะกลับไป
I'll go back.
ฉันรู้ว่า นายจะทำอย่างนั้น
Let's hope I won't get killed this time around.
หวังว่าผมจะไม่ถูกฆ่าตายในรอบนี้
Let us begin then.
งั้นไปกัน <laughs> มาห่วงตัวเองตาย มันจะมีฉากเข้าเครื่องไหมอ่ะ ไม่น่าจะมี
John Connor prepared the time displacement equipment to send protectors back in time.
จอห์นคอน เนอร์กำลังเตรียม เครื่อง TDE เพื่อส่ง Protector กลับ ไปใน
He knew that the final battle would not be fought here,
อดีต เขารู้ว่า
but in the past.
สงครามครั้งสุดท้ายจะไม่ใช่ที่นี่ แต่เป็นในอดีต
A resistance soldier named Kyle Reese was the first man to go back to 1984.
ทหารหน่วยต่อ ต้านชื่อไคลีส เป็นมนุษย์คนแรกที่ถูกส่งกลับไปในปี 1984
His objective was to protect Sarah Connor,
จุดประสงค์เขาก็คือเพื่อ ปกป้องซาร่าคอนเนอร์
John's mother.
ซึ่งเป็นแม่ของจอห์น
The second one was not a man,
ส่วนคนที่สองที่ถูกส่ง ไปไม่ใช่มนุษย์แต่เป็น
but a Terminator.
Terminator
Using the chip Dr. Mack reprogrammed, we took control of a single infiltrator robot,
โดย การใช้ชิปของดรแม็ก ที่รีโปรแกรม มาแล้ว พวกเราคุม สัญญาณของเขาเอาไว้
Cyberdyne Systems Model 101.
เป็น Cyborg System
It was sent back to 1995 to intercept the sole T-1000 prototype
โมเดล 101 มันถูกส่งกลับไปในปี 1995 เพื่อจัดการกับ T-1000 ตัวต้นแบบ
and protect a young John Connor.
เพื่อปกป้องจอห์นคอนเนอร์ในตอนที่เป็นยังเป็นเด็ก
I couldn't have someone risk their life to protect me.
ไม่มีใครยอม เสี่ยงชีวิตเพื่อปกป้องผม เลย
That's why I decided to go myself.
นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงตัดสิน ใจที่จะกลับไป
It gave me a chance to right the wrongs of my actions.
เพื่อโอกาสในการทำให้มันถูกต้อง ในทุกการกระทำของผม
After 30 years,
หลังจาก นั้น 30 ปี
this war against the machines is finally over.
สงครามนี้ก็ได้สิ้นสุดลงแต่ก็ไม่ใช่เรา
But not all of us live to see the end.
ทุกคนที่จะมีชีวิต ยืนยาวขนาดที่จะได้เห็นจุดจบของมัน
We never found Erin's body in the shelter.
เราไม่พบศพของบารอนในเชลเตอร์
She never stopped fighting.
เธอยังไม่หยุดต่อสู้
And if she's still alive,
และถ้าเธอยังมี ชีวิต อยู่
I doubt she ever will.
และผมคิดว่าเธอน่าจะมี ชีวิตอยู่
She was the leader we needed in wartime.
เธอเป็นผู้นำที่เราต้องการใน เวลาสงคราม
But I'm not sure if she'll find a place during this time of peace.
แต่ผมไม่มั่นใจว่า เธอจะหาที่สงบสุขอยู่ได้แล้วในตอนนี้
Erin died in that shelter.
อีรินตายในเชลเตอร์
She believed that her work was helping win the war, and she was right.
เธอเชื่อว่างานที่เธอทำ อยู่ ช่วย ในการชนะ สงครามครั้งนี้ และเธอก็คิดถูก
I hope now she can finally rest.
ผมหวังว่าตอนนี้เธอคงได้พักผ่อนสักที
Ryan stayed in the shelter and died.
ไลอัน อยู่ใน shelter แล้วก็ตาย
He was a good man
เขาเป็นคนดี
with a good heart.
จิตใจดี
Jennifer and Patrick died at the hands of Terminators in the shelter.
เจนนิ เฟอร์ และแพทริกตาย
I wish there was something I could have done to make them leave.
ด้วยน้ำมือ ของ Terminator ใน shelter ผมภาวนาว่าจะมีบางสิ่งที่ผมสามารถทำได้เพื่อให้พวกเขาหนีไป
Baron asked me to kill Mac,
บารอน ขอร้องให้ผม ฆ่าแม็ก
but I couldn't do it.
แต่ว่าผมไม่ทำ
He left soon after my warning, only to be captured by Skynet.
เขาหนี ออกมาหลังจากที่ผมไปเตือน แล้วเขาก็โดนสกายเน็ตจับได้
We found him alive in one of Skynet's prisons.
ผมเจอเขายังมีชีวิตอยู่ ซึ่งเป็นหนึ่งในนักโทษของสกายเน็ต
And as for me,
และสำหรับผม
it was time to start over.
มันถึงเวลาที่จะต้องเริ่มต้นแล้ว วนกลับมาฉากแรกแล้วฮะ นี่ไงเราได้เห็นหน้าตาของเราแล้ว
Listen to me if you want to live.
ฟังฉัน ถ้านายยังอยากมีชีวิตอยู่ เรียบร้อยครับผมกับปิดฉากไปแล้วกับ Terminator Resistance นะครับในฉบับของผมนะฮะ <laughs> ทุกคนตายเรียบ ต้องขอโทษนะครับที่ทำให้ทุกคนตายนะฮะ ก็ถือว่าเป็น คิดซะว่าเป็นฉากจบที่ไม่เหมือนใครแล้วกันนะครับ ในที่เขาเล่นๆกันมานะฮะ ก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามมาจนใครที่ติดตามมาจนถึง part สุดท้ายนะครับ ก็ เดี๋ยวไม่แน่อาจจะทำคลิปสรุปเนื้อเรื่องอีกทีหนึ่งให้นะฮะ สำหรับคนที่ งงนะครับเพิ่งมาติดตามอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ หวังว่าแปลผิดแปลถูกตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้นนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ แล้วก็ เกมหน้าหวังว่าทุกคนยังคงติดตามกันอยู่นะครับ ก็จะแคสเกมต่อไปเรื่อยๆนะครับผมเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe รอเกมใหม่ด้วยนะครับผม แล้วก็ปลายปีนี้นะครับ รอได้เลยนะครับผม Assassin's Creed ภาคใหม่นะฮะ ผมจะรีบอัพคอมอัพอะไรรอเลยนะครับผม ก็รอติดตามนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกคนจากใจนะครับที่ติดตามถึงณตอนนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ ขอทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ